ใครกำลังมองหาที่ดินย่านบางสเร่กันอยู่บ้างคะ วันนี้ฝนมีที่ดินแปลงสวยๆมาแนะนำนะคะ ติดทางสาธารณะเลย เข้ามาจากซอยนาจอมเทียน ห้าสิบหก เพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ หรือจะไปทะเลบางสเร่ก็ประมาณ ห้าร้อย เมตร สามารถเดินไปได้เลยนะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เมตรค่ะ แล้วก็ลึก สามสิบห้า เมตรนะคะ เป็นที่ดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีบ้านทรงสไตล์มินิมอลไว้ให้อีกหนึ่งหลังนะคะ อ่า เป็นขนาด สาม ห้องนอนด้วย สามารถพักได้เลยนะคะ ตรงนี้ แปลงนี้นะคะจะเหมาะกับทำเป็นบ้านพักอาศัยได้นะคะ เป็นร้านกาแฟก็มีที่จอดรถไว้เรียบร้อย อ่า ลงทุนไม่เยอะเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งนะคะ เพราะเราเนี่ยมีการปรับหน้าดินนะคะ เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องถมอะไรเรียบร้อยเลยค่ะ เพราะว่าที่ดินเนี่ยเสมอเท่ากับถนนทางสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ถ้าเรามาจากถนนสุขุมวิทนะคะ อ่า ก็เข้ามาในซอยก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ นาจอมเทียน ห้าสิบหก แต่ถ้าเราออกไปเนี่ย เราจะเจอสวนน้ำโคลัมเบียนะคะ อ่า ใกล้ๆเลย แล้วก็เจอสวนนงนุชนะคะ อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่ กิโล หรือจะไปมารีนายอชต์คลับก็ประมาณ เจ็ด กิโลนะคะ ไปมอเตอร์เวย์มาบตาพุดได้เลย หรือจะไปสนามบินอู่ตะเภาก็ประมาณสัก สามสิบ นาทีได้เลยนะคะ อ่า และตรงนี้เองนะยังใกล้กับทะเลบางสเร่ ห้าร้อย เมตร ไปตลาดไปซื้ออาหารสดตรงนี้มาทำเป็นปิกนิกได้เลยนะคะ ก็เลยบอกว่าที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างเหมาะสมมาก ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ หรือจะเป็นทำเป็นที่พักผ่อนสถานท่องเที่ยวร้านกาแฟนะคะ บ้านพูลวิลล่า ฝนก็ว่าเหมาะเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ ค่ะ ใครกำลังมองหาที่ดินนะคะ ย่านบางสเร่นะคะ ซอยนาจอมเทียน ห้าสิบหก ใกล้กับถนนสุขุมวิทนะคะ ฝนฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยค่ะ